ปีหนึ่งก็จะเป็นทีนึงปี
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
แล้วก็
ช่องโนโดซิงวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ
นี่มีบางคนก็เอาแต่
แล้วก็วันนี้อยู่กับ FC มาจากนนทบุรีนะครับ มา แวะมา นั่งช้างนะครับ มานั่งช้างมาลอดท้องช้างนะครับ
แล้วท้องช้างตัวใหญ่ได้ไหม
นี่อยู่กับ นำโชคกับโชคทวีนะครับ อันนี้อยู่
แล้วเชือก
สวนผลไม้สุภัทรานะครับเย่หลินนะครับ
ปี รอดได้ไหม
สวนเย่หลิน
อาจจะไม่รู้ยังไม่ได้ถาม ตาไม่ค่อยดีครับ อ๋อมันเป็นระแวง ตาเขาไม่ดี
บรรยากาศดีมากเลยครับผม
อยู่กันเป็นพี่น้องๆเนาะครอบครัวครับ
นะครับเขาเขียวนะครับผม
ครอบครัวหมดเลยเหรอครับ ครับนี่ก็พี่สาวผม
อ่า
นี่ก็พ่อครับนี่พ่อ แล้วก็มีครอบครัว
นี่เขาไหว้สันทำอะไรกัน
เดี๋ยวก็จะพาเดิน ในป่าหญ้านะครับ ในทุ่งหญ้ากินหญ้า ชมเดินไปเรื่อยๆนะครับผม
อยู่นี่
ช่วงไม่มีงานนี่รับจ็อบยังไง
ไม่ได้ทำอะไรครับ
เฉยๆเลี้ยงช้างไปเรื่อยๆ
ครับ เขาก็ต้องกินครับเราก็ต้องเลี้ยง
โอ้
19 ปี 19จนนี่16 15 16 ปี 15 ปีตอนนี้
นะครับผมมีความสุขมากเลยนะครับ ขี่ช้าง
แม่ก็ไม่ยอมเอา
ประชาสัมพันธ์อยากให้ ท่านใดที่
โยกตัวตาม
อยากมาเที่ยวมานั่งช้าง อยากมาสัมผัสช้าง
ช้างเดินมันโยกเยกมาเราจะโยกตาม
นะครับ ใกล้ๆก็ เชิญชวนแนะนำ มาที่นี่ได้นะครับผมสวนผลไม้สุภัทราเขาเขียว นะครับ อยู่เขาเขียวอยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ลินตามลินบัตร
แล้วเวลาตอนมีงาน เขาจ้างเหรอครับ
ก็มีเงินเดือนครับ
เขามีเงินเดือน
ดูนะครับ เป็นช้างพ่อตาผมนะครับผม เป็นช้างครอบครัว นะครับ สองเชือก ทั้งหมดก็จะ เป็น5เชือกวันนี้เอามา2เชือกนะครับผม2เชือก
ก็พอได้เนาะว่าพอได้ครับทาง
นินเลยครับ ตัวเล็กๆกัดทันเลย กัดหูกัดอกร้อนเลย
วันนี้ ในแบบสองเชือกนะครับมารับ FC นักท่องเที่ยวนะครับ
จับปลา
มาจากนนทบุรีนะครับผม มานี้โดยตรงเลยนะครับมานั่งช้างโดยตรงมา ลอดท้องช้างด้วยนะครับผม
กินหญ้าเลือดครับ
ก็
กินไม่ให้เลือดครับ
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครอบครัว FC ทุก ไอ ที่มานะครับผมขอให้เขา มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆมากๆนะครับผม ก็ ผมก็ไม่มีอะไรให้นอกจาก ความรู้สึกดีๆแล้วก็ คำขอบคุณแล้วก็ อย่างนี้นะครับผมที่ผมต้อนรับได้นะครับผม ก็อยากให้เชิญชวนให้ท่านใดอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศ นะครับ
จริงๆไม่ได้ชื่อนี้นะครับ เรียกมาเรียกอะไรอยู่บ้างมันตัวเล็กผมก็เลยเรียกชื่อ
ในจุดนี้ หมุนในเลยนี่
รถเร็ว
เรียกกันก็เลย
รถเร็วอย่าพูด
ตาย
แล้วมันขับอะไร
หมุนจะเลยบรรยากาศ ครับผมวันนี้ นี่นะครับบรรยากาศ
ฝั่งนู้นครับ
มุม นะครับข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เขาให้อยู่ฟรีอะไรดี
นี่ แล้วก็ขี่ช้างเดินกินหญ้า ไปเรื่อยๆชมบรรยากาศนะครับ
เพราะว่าเขาก็ยังไม่รับ
ก็ อย่างนี้นะครับหรือว่าจะขึ้น
งานเยอะเหมือนกัน
ขี่ช้างขึ้นเขา
หญ้าหาไม่มี
นะครับขึ้นเขา
เล็กมากครับ
ไป
ไม่มีหญ้าครับ
มุมสูงหน่อยนิดๆก็ได้นะครับผม
อะไร ไม่เห็น
ก็เหรอ
ไปกินเหรอ ไปกิน
เขาว่ามันต้องลุก
ต้องลงมั้ง
บีตองแซงกับบีแซง
เดินตามถนนเลยนะ ไปทาง เดินตามถนน
บายบาย บายบายเลย <laughs> วันนี้ก็คือ เวลาประมาณ
โดโด้
ครับ
พี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่สอนทำเพจ
แล้วครับ
ให้คนแถวนี้มา
ได้ครับ
ให้คนแถวนี้มา
ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวสอนให้
ครับผม <laughs> ทำไม่เป็นเลยครับไม่รู้เรื่อง <laughs> ทำไม่งั้นเลย
นี่ขี่เดินตามถนนแล้วอ้อม
มา
นิ่งๆได้นี่มัน
ตกใจหมด
กัดเยอะกินเยอะกินกัด
ยับเจ้าไอ้เพื่อนซ้ายใช่นะ
พูดไปกับสูง
ขี่ช้างกินหญ้าไปด้วยนะครับผม
พี่คะโทรศัพท์เข้าค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไร
ครับ
สบายสบายเดี๋ยวค่อยไปโทรใหม่
<laughs>
ธุรกิจพันล้านก็อย่างนี้
เป็นโชคดีมากเลยนะครับ ยังถ่ายดู
ถ่ายไหม
ครับ สดสดสดอยู่
ค่ะ
เป็นไลฟ์ไหม
ค่ะ
สดครับ เป็นมิตรหมายที่ดีนะครับ
ที่มาบนนี่กับ
อันนี้มันนั่งเดินนะครับ โอ้โห ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ สวยมากบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม
แม่วันนี้จะจำได้ไหมเนี่ยโตขึ้น
<laughs>
อะไรวะปีหมู แต่คนเหนือเขาบอกปีหมูเนี่ยเป็นปีช้าง ก็เลยมาขี่ช้างเนี่ย คนเหนือเขาบอกโอ้โหปีช้าง
เดินเลยครับ โยกไหมพี่โยกไหม
โยกเริ่มชินแล้ว
เริ่มชินแล้วเนาะ
เก่ง
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย ครั้งแรกเลยครับ โอ้โห เก่งมากเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าช้างที่นี่ก็คือผ่านการทัวร์ฝึกมาแบบ <laughs> ก็
ล้างสนามหน่อย
ครับผม
หน่อย 6 เดือนแล้วมั้ง จนแดงขึ้นสนิม ที่จริงมันจะมีผ้าคลุมด้วยผ้าใส่หัว แต่ว่ารีบกลัวมาไวกลัวจะไม่ทัน
ตอนเปิดนี่คือให้ช้างมาได้ แล้วเขาเก็บตังค์จากลูกค้า ตัวเขาจัดการมาให้เรา ต้องรวมมาเปิด เราได้แค่ค่าเที่ยวละ
ทุกปี
ค่าคนละบาท
โชคทวีไปแล้วครับผมนำหน้าไปเลย อันนี้ก็จะมีนักวิ่งด้วยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็คือพี่วิ่งนะครับ วิ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่วิ่งที่ปั่นจักรยานเนี่ยนะ
ไม่เราไปออมจะกันแน่เพราะ
แน่โมจีโมจีนั่งแน่เลยเหรอ
นาบีมูน
แม่นบ่
เพลงนาบีมูน
โจแน่กับบื้อ
ดูช้างทางนี้
นานๆนะครับผมนานๆพลายนำโชค ได้เดิน นะครับได้เดินได้ทำงาน นะครับดีเลยนะครับผม
นานแล้ว
ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับตั้งแต่โควิดแรกๆเลยปิดตัวลง <laughs> จบเลย ก็เลยว่านี่แหละครับผมเป็นครั้งแรกเลยนะครับรอบ6 เดือน ที่มา
เดี๋ยวชวนคนมาเที่ยวเยอะๆต้องอนุรักษ์ไว้ช้าง
ครับผมได้นะครับผม <laughs> ไม่ก็คืออยู่ใกล้ๆกรุงเทพของเรานี่เองนะครับผมไม่ไกลนะครับ มาเที่ยวมาหาได้
ทำเพจหรือยัง
ไม่ <laughs> ไม่รู้ทำ <laughs> ผมทำอย่างนี้เลยครับ
เดี๋ยวช่วยทำ
บ้าบ้าบอๆ
ไลฟ์ไปก่อน
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยครับผม
ตามก็ไม่เยอะ
เรียนไม่สูงเท่าไหร่โอ้เรียนไม่สูงเลยแหละ
ทำไปทำไปดีแล้ว คิดว่าทำไอ้
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้เวลาว่างนะครับ
อนุรักษ์ช้างไว้
ครับผม
รายได้จากทัวร์เป็นอะไรนะของกำนัน
<laughs> เมื่อกี้ก็ท่านยายก็ ยัง ไม่กล้าขึ้นนะครับคุณยายที่มาด้วย
แล้วมีที่นู่นมี
เดี๋ยวให้คุณยายลอดท้องช้างนะครับ
นี่ครับ มีเยอะครับ ที่กี่แก้วที่คนบ้าน
แต่ว่าญาติที่นี่ก็คือ
ฮะ มีป้ายาย เขามากัน
อยู่เบอร์น้องมีครั้ง วินาจูนี่เอง
เกี่ยวตัวมันถึง
นะครับอันนี้ก็คือ เลือกได้นะครับผมว่าจะให้ช้าง เดินไปไหน พาไปไหนนะครับผม แล้วแต่ นักท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้ชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็
เขามีดูลักษณะช้างด้วยใช่ไหม
เพราะว่าอยากจะไปเข้าป่าหรือว่าอยากจะเดินใกล้ๆไกลๆนะครับก็ได้นะครับผม
เขามีดูลักษณะพิเศษมี ไหมที่นี่ว่าลักษณะพิเศษ
อ๋อไม่น้องไม่เจอ มีเครื่อง
นะครับนำโชคกับโชคทวีนะครับคล้ายๆกันนะครับ
สีเหมือนโม่ดิน ตอน
เจ๊กินเลย
ตัวถูอาบน้ำ
ตัวข้างหน้านี่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกโคนมา
สีแดงนี่เขาเรียกว่า
เป็นสีชาติเป็น เหมือนไม่เหมือนจริงๆนะพี่ที่ต้องดูตัวอาบน้ำ ครับที่จะไปดูใน ของ ในยูทูบก็ได้ ของค่ายการนะครับ
อ๋อเขากันงาไว้ใช่ไหม
การนะครับเพราะว่าเวลาเขานอน
ทำไมอะครับ
เพราะว่าจะติดกับเวลานอน เวลามานอน มันจะสีครับ ยังไม่สวยครับ ต้องรอโตถึงจะปล่อย โตก็ใส่เหมือนกันครับ บางคนเขาก็ไม่ใส่ครับ
นะครับผม
ถ้างาบานมันก็จะดูสายครับ ถ้าคนเครียดก็จะดู แต่บางคน
ช้างด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ
ซีโดครับเป็นซีโด
ซีโด
ครับซีโด
มิกกี้นะครับผมซีโดมิกกี้ บรรยากาศยามเย็นด้วยวันนี้แล้วก็ฝั่งนู้นก็จอกานะครับ
ตัวเมียตัวผู้เหมือนกัน
จอกา นี่ก็คือบัวเงินนะครับผม บัวเงิน
ตัวไหน
บัวเงินนะครับ ข้างหลังก็คือนู่นท้องนะครับดูท้องนะครับ นู่นนะครับกำลัง ถ่ายอยู่นะครับดูท้องท้องใหญ่กว่าหัวแล้วนะครับกว่าหูแล้วนะครับ นู่นกำลังฉี่อยู่นะครับ ออมทองของเรา นะครับ นี่บัวเงิน นะครับ อันนี้ก็ นุ่มโล นะครับ ใบทอง ใบทองมาดิสวย เสียง มาดีเด้อ ดีสวย นี่นะ มาดีสวยเด้อ เสียง นี่ครับกำลังเก่งๆอยู่นะครับ นี่ใบทอง นี่ก็คือพามา ชม โชคทวีกับนำโชคนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นภัตตาคารนะครับผมแต่ก่อนเป็นภัตตาคาร เป็นร้านอาหารนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ ถ้าว่าสวนเปิดตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาทานอาหารที่นี่อร่อยมากเลยนะครับผม ก็อร่อย แวะมาเที่ยวได้นะครับผมมีภัตตาคาร มีสวนผลไม้ มีสวนผลไม้แล้วก็มีจระเข้มีลิง นะครับให้อาหารจระเข้แล้วก็ประเพณีไทยให้ไอ ประเพณีไทยก็คือ นะครับ แล้วก็มี เดี๋ยวมวย นะครับ มวยนะครับ ชกมวยต่อยมวยให้นักท่องเที่ยวดูนะครับ เป็นมวยไทยนะครับแล้วก็ไก่ชนนะครับ ไก่ชน มาแล้วครับผม ข้างหลังนู่นก็บรรยากาศด้วยนะครับผม จะขี่ช้างไปทางหลังก็ได้นะครับผม นี่ก็คือจะเสร็จแล้วนะครับผมเพราะว่าจะค่ำแล้วนะครับ ถ้าดีก็มาเร็วกว่านี้นะครับ ถ่ายรูปไหมพี่
เองเดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่หน่อย
ยืนคู่กันถ่ายรูปก่อน
ยืนทางไหนครับทางนี้ลูก
ตรงไหนก็ได้
เอาตรงไหนดีสวย
ฝั่งนี้
ครับ ฝั่งนี้จะโยน
ตะวัน
ในกล้องโทรศัพท์เร็ว
เอาของน้องก่อนก็ได้นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดยัง
ถ่ายแบบวิดีโอ
อันนั้นปิดเป็นไหม
นี่เอาอันนี้ก็ได้
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งให้พี่ถ่ายก่อน
ตรงลอง
เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม ฝากมาเที่ยวมาให้กำลังใจหรือมาชมบรรยากาศนั่งช้างลอดท้องช้าง มาสัมผัสวิถีการเลี้ยงช้างของผมที่นี่ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ